สวัสดีครับพี่น้องครับได้เวลาเดินทางแล้วครับตอนนี้อาจารย์หลอยกำลังสิออกจากบ้านครับ มุ่งหน้าสำนักงานเพชรลำเพิ่นนะครับแต่ก่อนอื่นสิเอาอึง ไปส่งเพิ่นก่อนแล้วก็สิไปแวะตลาดของปลานะครับพี่น้องไปแวะตลาดของปลากับไปเอาปลาแดก เอาแมงแคง เอาแม่เป้งนะครับตอนนี้กำลังสิเข้าไปตลาดแต่ว่าก่อนอื่นเอาอึ่งก่อน เอาอึ่งไปส่งเพิ่นก่อนพี่น้องทางขอนแก่นก็สั่งมาหลายได้อึ่งนี่ นะครับเมื่อวานได้มายี่สิบโล นะครับมาเอาอึ่งไปส่งเพิ่นนำ นี่ครับโอ้ตายตายบัว อึ่งไข่ล้วนๆนะครับฟิตแข็งเรียบร้อย เดี๋ยวไปส่งให้เพิ่นเพิ่นสั่งมาหลายคนอยู่ นะครับทั้งทั้งขอนแก่น ก็สั่งมาคือกันแต่ว่ากันพี่น้องเฮา อยากได้นะครับทั้งทีมงาน ให้หมอลำเพชรลำเพื่อนก็สั่งมาได้นะครับเด้อหรือว่าพี่น้องปองปายอยู่เขต อ่าสารคามขอนแก่นอยากได้ก็สั่งเพิ่มครับ อาจารย์หลอยเสียวไปน้ำหลายอยู่ นะครับอ่า เดี๋ยวอึ้งขึ้นรถก่อนจังสิเข้าไปตลาดของปลาเพราะว่าเพิ่นสั่งแม่เป้งสั่งแม่แข้ง อ่าสั่งปลาแดกนะครับ แต่ว่าตอนนี้เอาอึ่งไปสักก่อน อึ๊บ นี่ครับอึ่งไข่ล้วนๆนะครับ อึ่งไข่เสียเอาเมื่อขอนแก่นเมื่อสารคามครับพี่น้อง เตรียมตัวออกเดินทางซะดิ อึ๊บ นี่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  จักโลอะไร สองสี่หกแปดเก้า เอาไปจัก สิบสิบเท่าไหร่เนาะ สิบกิโล เอาไปจักสิบกิโลครับ อีกเอาอีกเอาอีก อือ เอออย่า ยังหลายอยู่ในอึ่ง เอาไปหลายเติบอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอาออกมา เอาเมื่อหลายเติบอยู่นะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ก็ ว่ากันมานะครับสำหรับอึ่งไข่ ครับ เอ้ย บักหลายเลยเอาเมื่อเมื่อนี้นะครับหลายโลอยู่ไปส่งให้เพื่อนน้ำกับหลายโลอยู่ นะครับอึ่งไข่จ้าอึ่งไข่ อึ๊บ กำลังเอาขึ้นรถ เหลืออยู่ในถังก็มีอยู่ จงไว้เถอะพี่น้องคนอยากได้อีกนะครับ จงไว้ในถังจักโลดิ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเอาไว้จักสิบโล เก้าสิบเอาไว้จักสิบโลเนาะ นี่ เอาไว้นี่ยักสิบโลพี่น้อง เหลืออยู่ในถังนี่สิบโลเอาไปนี่เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งทับไป อึ๊บ นี่ บักหลายโลเลยบัดนี่ เดี๋ยวน้ำแข็งโปะไปนะครับอ่ะโอเคไปบัดนี่ เข้าไปตลาดแล้วก็สิไปเอา ของปลาที่เพิ่นสั่งไว้ปลาแดกปลาแห้ง โอ้ปลาแดกอันแม่แข้ง แม่เป้งนะครับ นี่ออกเดินทางนะครับปลายทางโกสุมสารคามขอนแก่นบุระเขาไปขอนแก่นนำ นะครับเอาจังหวะกันพี่น้องเดี๋ยวไปตลาดปะไปเบิ่งตลาดน้ำกันก่อนบัดนี่ ไปเด้อไปเด้อมาแล้วได้แล้วแม่เป้งแม่เป้งครึ่งโลเนาะแม่เนาะ ดอกกระเจียวน้ำ ดอกกระเจียวงามๆอ่อนๆเลย เอาเสียไปส่งเพิ่นนะครับคุณแม่สะอ่างเพิ่นสั่งมานะครับแม่เป้งครึ่งโลดอกกระเจียวน้ำเด้อจักถุงหนึงเพิ่นว่าก็เลยได้แล้วตัวนี้โลนึงว่าแม่นี่ป๊าดโธ่ แม่เป้งหลายขนาดเลยพี่น้อง เอา มาหอดตลาดก็มาได้ดอกกระเจียวกับแม่เป้งสิไปให้อีแม่ แม่สะอางเพิ่นสั่งมาเมื่อคืนนี่ ป๊าดนี่อีหยังอันนี้แม่ แมงจีนูนแกะปีก ป๊าดโธ่ตัวนี้บ่ทันแกะโอ้คนละอัน
อันเดียวกัน
แมงจีนูนคนละยี่ห้อตัวนี้
อันเดียวกัน
อืม
เป็นแก้ปีก
โอ้อันเดียวกัน
แก้แล้วเด้แม่น
เออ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 แมงจีนูนใหญ่ ตัวซ้ำปูมือพุ่นพี่น้องพุ่นน่ะ
ไข่
ป๊าดโธ่ เขียดโม่นี่ก็ไข่สุดโตได้เขียดโม่นี่เนาะอ่องปองแยงแป้งอยู่นี่ ทั้งกบทั้งเขียดโม่
เจ็ดโมงก็ซ้ำนี่เด้
เออป๊าดโธ่ไข่งามขนาดเลย ห้างมิมห้างเพิง ห้างมิมห้างเพิงน้ำเพิงน้ำมิมน้ำเพิง ตลาดของป่านะครับ เมื่อนี้ อึ่งนี่อยากซบเซาแน่ล่ะอึ่งนะครับ อยากซบเซาลงแน่แล้วนะครับ ส่วนมากตอนนี้สิมีเขียดโม่ นะครับดอกกระเจียวมาแล้วโอ้เห็ดอีหยังน่ะได้ยังเบิ่งเห็ดก็ได้แม่ เห็ดอีหยังน่ะไป ไปเที่ยวขอนแก่น ไปเที่ยวขอนแก่น จังสิมาไหม <laughs> สิเมื่อขอนแก่นล่ะปู้สะออนแมงกะนูน ปาดแมงกะนูนใหญ่ อีแม่เอ๋ย แมงกะนูนใหญ่อีหยังอันนี้จิรอ มาแล้วที่จิรอบัดนี้ ปาดจีโปมพี่น้องมาแล้วจีโปม กดไล่ๆดิ นี่แมงกะนูนแมงกะนูน กะนูนใหญ่ เห็ดปวกข่อยว่าแล้วข่อยย่างมาเห็นเห็ด แม่นอหลีอ่ะ ปาดเจ้าคือได้มาแต่ก่อนหมู่ โอ้ยเห็ดปวกออกมื้อนี้เลยราคาสิสูงแหน่จักหน่อยเนาะอืมนี่ละมันออกรอดแรกพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกนะครับ แต่ว่าดอกงามๆหัวแต่ออกสู้แห้งบ่ได้ดิ เอาไปเกียงนะโอ้ยคักเลยนี่ เอาเดี๋ยวสิเมื่อขอนแก่นก่อนจังว่ากันพี่น้อง ดอกกระเจียวก็งามๆอึ่งแห้ง ส่วนมากอึ่งแห้งครับตอนนี้อึ่งสดก็มีแน่ปรำปราย นะครับนี่อึ่งสดก็มีอยู่ปรำปรายอยู่นี่ ครับอึ่งไข่อึ่งบ่ไข่ นะครับนี่ตัวนี้ไข่ตัวนี้ ตัวนี้บ่ไข่นะครับ
สุกแล้วครับ
ปาโถ นี่ ไข่อึ่งไข่
มาใหม่ๆเลยนะครับ
ครับ อึ่งแห้งเขียดแห้งในกระไร นะครับนี่เขียดแห้งงามๆเลยนี่เขียดอีโมแห้ง เขียดแห้งอึ่งแห้ง อบอึ่งช่วงนี้ นะครับ แมงกะโนนก็งามงาม แมงแคงจิกแมงกะโนนแมงแคงคอ ในบกอในบกอ ครับ ป้าเถอะ เอาก่อนเดินทางกลับมาเบิง มาเบิงตลาดของปลาอีกมื้อนี้นะครับโบเห็ดปวกมาอีหลีตัวเห็ดปวก เริ่มเห็นแล้วครับพี่น้องเห็ดปวกตุ้มๆก็มี ดอกตุ้มๆก็มีนะครับ เห็ดปวกสวยๆเลย วันนี้มามันแรก เห็ดปวกเพิ่งมาวันแรกนะครับ เห็ดสระปวกเห็ดสระปวก แมงกะนูน บรรยากาศวันนี้ ของป่า เริ่มมาใหม่นั่นก็คือเห็ดปวก นะครับแมงจีนูนจิโปมก็เห็นแล้วครับพี่น้องจิโปมแต่ว่าเพิ่นใส่ขี้ไปแล้ว นะครับ นั่นดิเพิ่นใส่ขี้ไปยัง <laughs> ยังในถุงนะแม่ จิโปมใส่ขี้ <coughs> อืม อ่ะเอาปลาแดกเด้อบาดเสียปลาแดกเมื่อ นะครับปลาแดกจักสีปุก นะครับเดี๋ยวไปส่งอึ่งให้เพิ่นก่อนบัดนี่ให้คุณแม่ส่งอึ่งกับอัน อีหยังก็อันนั้นแม่เป้งนะครับไปแล้วขออนุญาตเดินทางก่อนบัดนี่พี่น้อง พ้อกันบุละปลายทางสารคามโกสุมบ้านเพียง นะครับขอนแก่นนะครับเดินทางก่อนนะครับ